สุดยิ่งใหญ่งานเปิดบ้านดูเมืองชมวิถีคนสุโขทัย โครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการจังหวัดสุโขทัย นายสุชาติ ทีคะสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน เปิดบ้านดูเมืองชมวิถีคนสุโขทัย โครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการ กิจกรรมหลักพัฒนาศักยภาพชุมชนต้นแบบ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัย โดยมีนางกาญจนารัตนเมกุล พัฒนาการจังหวัดสุโขทัย คุณเบญจมาศมาพบสุข ผู้จัดการฝ่ายบริหารการตลาดร้านค้าซีคอนบางแค ให้การต้อนรับ ตื่นตาตื่นใจไปกับวัฒนธรรม อาหารเครื่องดื่มและสินค้าจากจังหวัดสุโขทัย รวมด้วยกิจกรรมความสนุกมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินเต๋าภูศิลป์และฌาร์ม โอสถานนท์ และซีเกมอาทิตย์ เมฆอากาศ รับหน้าที่พิธีกร โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณซีคอนบางแคกรุงเทพมหานคร
ครับสำหรับโครงการเปิดบ้านดูเมืองชมวิถีคนสุโขทัยนั้นครับก็เป็นโครงการที่จะ พัฒนาในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวและการบริการของจังหวัดสุโขทัยซึ่งจังหวัดสุโขทัยเราเนี่ยนะครับ เราก็มีเป้าหมายในเชิงของการพัฒนาก็คือในเรื่องของการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะว่า เรามีศักยภาพในเรื่องในด้านนี้นะครับเรา เราเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์นะครับเราได้รับการยกย่องจากยูเนสโกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยสุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับได้รับการ ยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลกนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ผ่านนะครับ ก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั้ง ชาวต่างชาตินะครับแล้วก็ทั้งประชาชนคนไทยซึ่งในแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ สามแสน คน แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้าไปก็ประมาณโดยรวมก็ประมาณหนึ่งล้านคน นั้นจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับเรามีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยว นอกจากเชิงประวัติศาสตร์แล้วแล้วก็มีในเรื่องของ ธรรมชาตินะครับเรามีการท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงนะครับซึ่ง แต่ถ้าเราจะเรียกคือคนจะเข้าไป เดินขึ้นเขาที่เขาหลวง อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับความนิยม และที่เราได้รับความนิยมอีกแห่งนึงคือการท่องเที่ยวโดยวิถีชุมชนที่อัตลักษณ์ของชาวสุโขทัยเนี่ยนะครับก็คือที่บ้านนาต้นจักรนะครับซึ่งก็เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปแล้วนะครับว่าได้รับการยกย่องและยอมรับในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบชุมชน แต่โดยศักยภาพของสุโขทัยเรามีอีกหลายๆหมู่บ้านหลายๆชุมชนนะครับที่ได้มีการพัฒนาศักยภาพ ขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากจะ เปิดโอกาสให้หมู่บ้านและชุมชนอื่นๆเนี่ยนะครับได้รับการเป็นที่รู้จักและก็เป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวโดยภาพรวมนะครับจึงได้ มีโครงการในเรื่องของการเปิดบ้านดูเมืองชมวิถีคนสุโขทัยซึ่งเราในปีนี้มีเป้าหมายในเรื่องของการพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยถึงเก้าหมู่บ้านด้วยกันเก้าชุมชนแต่จริงๆเรามีมากกว่านี้นะครับแต่เราก็จะยกเอาที่ว่าเราคาดว่ามีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย นะครับมาโปรโมทมาประชาสัมพันธ์ เพราะในในหมู่บ้านในวิถีของชุมชนเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์สินค้าหลายๆตัวหลายๆสิ่งเราก็จะมาพัฒนาแล้วก็มาต่อยอดนะเพื่อ ให้มีการสร้างรายได้เศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนและก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยครับ
ค่ะ คาดหวังอย่างไรบ้างคะกับการมาออกงานที่นี่อะค่ะ
ครับก็สิ่งหนึ่งก็คือการที่จะเปิดโอกาสให้ พี่น้องประชาชนของ หมู่บ้านชุมชนที่ของสุโขทัยเราเองเนี่ยนะครับ ที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพและ เปิดโอกาสให้ให้เขาได้มีโอกาสมา นำเสนอในสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์วิถีชีวิต หรือผลิตภัณฑ์สินค้าของหมู่บ้านชุมชนของเขาเนี่ยนะครับมาสู่การตลาดมาเพราะบางตัวเนี่ยอาจจะได้รับการพัฒนาแต่ว่ายัง ไม่ได้มีการทดลองตลาดนะครับซึ่งวันนี้ ก็ได้นำมาจำหน่าย บางส่วนเนี่ยก็เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมในแต่ละบูธแล้วเนี่ยก็พบว่า เป็นที่ สินค้าบางตัวเนี่ยเป็นที่สนใจของ ผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยแล้วครับว่า เตรียมมาวันสองวันนี้ก็จะหมดแล้วก็อาจจะต้องกลับไป ไปนำเอามาเพิ่มอีกนะครับอันนี้ก็ จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ที่วัตถุประสงค์คือการที่จะเชิญชวนเนี่ยนะครับให้ นักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะที่เป็นเมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครนะครับ ได้เป็นที่รู้จักว่าสุโขทัยเรา นอกเหนือจากบ้านนาต้นจันเนี่ยที่เป็นหลักแล้วเนี่ยเรายังมีชุมชนที่เป็น มีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวอีกมาก นะครับก็คิดว่าน่าน่าอยากจะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องในด้านนี้ด้วยครับ
ค่ะ สุดท้ายเชิญชวนนะคะ สำหรับใครที่แบบอยากมากินของอร่อย ชมของดีที่งานนี้อะค่ะ
ครับสำหรับในเรื่องของโครงการเปิดบ้านดูเมืองชมวิถีคนสุโขทัยนะครับเราก็จัดตั้งแต่วันที่สิบสี่ นะครับสิงหาคมถึงวันที่สิบแปด สิงหาคมนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันเปิดก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่ อยู่ใกล้เคียงนะครับของ ซีคอนบางแคแห่งนี้นะครับได้มาเที่ยวชมแล้วก็ มาจับจ่ายใช้สอยนะครับเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าที่ ได้รับการพัฒนาต้องยืนยันว่าเป็นสินค้านะครับของหมู่บ้านของชุมชนนะครับซึ่ง ก็มาด้วยความตั้งใจนะครับที่อยากจะได้นำเอาสินค้าที่ บางอย่างเป็นอัตลักษณ์หรือสืบทอดมาแต่ว่าได้มีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดมาสู่รุ่นนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่อง ยาสมุนไพรนะครับก็ ก็ไปสู่ที่รุ่นที่สองแล้วนะครับก็บางส่วนก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ข้าวอินทรีย์นะครับก็ พี่น้องก็ ตั้งใจที่จะ พัฒนาจากข้าวเนี่ยให้ได้เป็นอินทรีย์ก็นำมา จำหน่ายในงานนี้ก็คือมีหลาย ตัวที่ ได้รับการพัฒนาแล้วก็ยกระดับก็อยากจะให้ นะครับพี่น้อง ที่มาจับจ่ายใช้สอยได้ลองมา ใช้ โอกาสนี้นะครับมาจับจ่ายใช้สอยซื้อแล้วก็มารับทราบนะครับในเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของชุมชนของจังหวัดสุโขทัยครับ
โอเค